อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้โปรแกรมที่จะช่วยในการบริหารจัดการ การทำงานเป็นระบบมากขึ้น คือปัจจุบันเนี่ยที่เราที่เราใช้โปรแกรมอะไรทั่วไปในการทำ report เนี่ยเราใช้โปรแกรมอะไร โปรแกรมอะไรครับ report ทำรายงานเขียนรายงานทั่วไปใช้โปรแกรมอะไร Word ใช่ไหมครับ Microsoft Word หรือว่าถ้าเป็น Linux ก็เป็นเป็น Open Office อะไรพวกนี้ซึ่งหรือว่าเป็นทำ Presentation ใช้ PowerPoint ใช้ Excel ใช้อะไรนะ ซึ่งพวกนี้เป็นโปรแกรมแบบ standalone ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้เฉพาะเครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นนะ ถ้าเราจะไปใช้เครื่องอื่น ก็คนละอันกัน เข้าใจบ้างคือคนละโปรแกรมเดียวกันแต่ว่าไฟล์ไม่มี ต้องจิ้ม thumb drive แล้วก็ไปเสียบอีกเครื่องหนึ่งถูกต้องไหมครับ เป็นระดับนี้เขาเรียกเป็นระดับ static ก็คือระดับ standalone ที่อยู่ฝั่งเครื่องนั้นไปไหนไม่ได้ ปัจจุบันก็เลยมี tool เครื่องมือชนิดใหม่ที่เป็นระดับออนไลน์เกิดขึ้น ซึ่งปัจจุบันที่เราใช้คือเราใช้ thumb drive ถูกต้องปะ thumb drive หรือว่า flash drive ในการจิ้ม แล้วก็จะไปเสียบไปเครื่องหนึ่งเพื่อจะโหลดข้อมูลกลับมา ปัจจุบันส่วนใหญ่เขาใช้เป็นเขาจะเรียกเป็น cloud storage รู้จัก cloud ไหมก้อนเมฆ cloud storage ก็คือเป็นอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนโลกนี้ได้สักที่หนึ่งเนี่ย เราจะเข้าถึงข้อมูลได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องมี thumb drive ใดทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะเอามาใช้ในวันนี้นะครับผม อ่า อันดับแรกก็คือให้เราใช้ที่เป็นของ Google นะครับ เป็น Gmail ตกลงเราสมัคร Gmail หมดแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบของ Gmail ของเราตอนนี้เลยนะครับ ทำพร้อมกันเลยนะ อ่า ล็อกอินเข้าระบบได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ อืม ตรงนี้ทันไหม เข้าของ Gmail นะครับ หรือจะเป็น gmail dot net หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเครือของ Gmail เสร็จปุ๊บให้เรามาตรง Google Apps ตรงนี้ ปุ๊บ สังเกตเห็นจะมี Product ของผลิตภัณฑ์ Google หลายแบรนด์เลยใช่ไหมครับ ที่เราใช้กัน วันนี้เราใช้ในเรื่องของที่เป็น Google Drive นะ Google Drive Google Drive เปรียบเสมือนอะไร เคยใช้ยัง Google Drive เปรียบเสมือนอะไรบ้าง อืม Google Drive ก็เปรียบเสมือนที่เก็บข้อมูลเขาเรียกเป็น Cloud Storage โอเคไหมครับ Cloud Cloud Storage ในการเก็บข้อมูล อะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันสมัยก่อนเราเก็บข้อมูลโดยใช้อะไร ใช้อะไรครับ เก็บข้อมูลโดยใช้อะไร กระดาษดึกดำบรรพ์ใช้กระดาษถูกต้องไหมกระดาษเขียนแล้วก็เก็บเป็นแฟ้มเป็นแฟ้มแล้วก็มาเปิดดูใช่ไหมพอมี Computer ก็เริ่มมีแผ่นดิสเกต ต้องปะแผ่นดิสเกตตัวเล็กทันไหมแผ่นดิสเกตที่เสียบเกมซูเปอร์เครื่องซูเปอร์ทันปะ เออเกมโซนนั้นอะดิสเกตดิสเกตเก็บได้กี่ความจุเท่าไหร่รู้ปะ แผ่นดิสเกตความจุเท่าไหร่อ่ะ ระดับเมกอะเมกะไบต์อะเก็บได้เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ น้อยมากเลยนะสองเมกกว่าๆเองปะสองเมกนิดนึงอะไรเงี้ยอืมแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาเป็น ซี ดี ซี ดี เท่าไหร่ความจุ ซี ดี เท่าไหร่ ความจุ ซี ดี เท่าไหร่ครับ จำได้ปะ
สี่ร้อย
เท่าไหร่อะความจุ ซี ดี
สี่ร้อยเมก
กี่เมกใช่ไหมแล้วก็ใหญ่กว่า ซี ดี ก็เป็น ดี วี ดี ดี วี ดี เท่าไหร่
สี่จุดเจ็ดกิก
นะใหญ่กว่า ดี วี ดี เป็นละ
เป็นเลเยอร์
อ่าก็มี ดี วี ดี เก้า หรือว่า ดี วี ดี Blu-ray อะไรเป็นที่แบบ เยอะขึ้นไปอีกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะเป็นพวก ปัจจุบันก็ใช้ thumb drive หรือว่า flash drive flash flash drive ปัจจุบัน flash drive เยอะสุดเท่าไหร่อ่ะกี่กิกอะ
หนึ่งเทรา
แฟลชไดรฟ์นะ แฟลชไดรฟ์ตัวเสียบอะ ที่ยังไม่ใช่เป็น external hard disk เนี่ยเท่าไหร่ ปัจจุบันหาหนึ่งกิกมีไหมแฟลชไดรฟ์หนึ่งกิกมีปะ ไม่มีนะ ปัจจุบันหนึ่งกิกนะ สมัยซื้อแรกๆก็มีตั้งแต่
ร้อยแปดจีบีพี่
ร้อยยี่สิบแปดเมกไปสองร้อยห้าสิบหกใช่ไหมแล้วก็ไปห้าร้อยสิบสองแล้วค่อยมาหนึ่งกิก เป็นระดับแบบ เอ็ม พี สาม player อยู่เลยนะต้องหลายพันใช่ป่ะอืมแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมา ปัจจุบันก็น้อยสุดก็ประมาณสี่กิกนะครับสี่กิกอ่าเดี๋ยวค่อยเปิดเพลงนะครับสี่กิกแล้วค่อยมาเป็นแปดกิก แล้วก็มาเป็นสิบหก อืมโอเคนะครับอืมแล้วก็แล้วก็มาสาม สอง หก สี่อะไรพวกเนี้ยนะก็เริ่มมีเยอะขึ้นก็เป็นอำนวยความสะดวกให้มากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ใช้ง่ายสุดก็เรียกเป็น Cloud Storage ก็คืออยู่ที่ไหนบนโลกก็สามารถใช้ได้เครือของ Google ก็จะเรียกเป็น Google Drive หรือถ้าเราเคยใช้ Dropbox ไหม Dropbox รู้จักปะ ก็เป็นก็เป็นแหล่ง storage ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเหมือนกันอีกอีกอีกค่ายหนึ่งนะอีกยี่ห้อหนึ่งหรือว่าจะใช้ไปเป็น Microsoft ก็จะเป็นในเรื่องของ SkyDrive SkyDrive คือของ Hotmail ในการเก็บข้อมูลของเราให้เรามาที่ New นะครับ แล้วก็สร้างกดโฟลเดอร์ได้เลยโฟลเดอร์เสร็จให้เราตั้งตามที่อาจารย์ชี้ไว้นี่นะคือ ce ตองหนึ่งนะครับ ce ตองหนึ่งแล้วก็ underscore ห้าแปดขีดหนึ่งนะครับ โอเคไหมสร้างตามนี้ครับให้เรากดคำว่า create ไปซึ่งอาจารย์สร้างไปแล้วเนาะ กดคำว่า create เข้าไปนะครับพอเรากดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์หน้าตาแบบนี้เข้ามาเห็นไหมครับ พอได้มาเสร็จเนี่ยให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในได้เลยปุ๊บ พอกดเสร็จของเราจะว่างเปล่าใช่ไหมพอกดเสร็จให้เรากดคำว่า new สร้างโปรเจกต์อีกชั้นหนึ่ง ก็โฟลเดอร์อีกอันหนึ่งอันนี้เราสร้างเป็นโปรเจกต์ อะไรก็ได้นะครับ อันนี้อาจารย์ก็ตั้ง เป็น section หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ ce หนึ่งหนึ่ง เพื่อจะเก็บ assignment ที่หนึ่ง นะ assignment ที่หนึ่งวันนี้ของเราจะเรียนในเรื่องของ innovation innovation ที่เป็นหัวข้อใช่ไหมครับ แล้วก็กด create อันนี้คือสร้างโฟลเดอร์เหมือนเราสร้างใน library ของใน ใน ใน Windows ปกติเลยถูกต้องป่ะในไฟล์ Computer ระบบ Computer ทั่วไปเสร็จเราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับปุ๊บ พอเราดับเบิลคลิกเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเป็นความว่างเปล่านี่ใช่ไหมสิ่งแรกที่อาจารย์จะให้เราทำก็คือ ให้เรา ใช้ Google Doc ตรงนี้ Google Docs ตรงนี้ก็คือเราจะมาเขาเรียกเป็น brainstorming กันว่า หัวข้อที่อยากจะให้ทำก็คือหัวข้อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ และทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น เป็นหัวข้อของเรา
อีกแค่สิบเมตรนะพี่
โอเคนะครับ หัวข้ออะไรก็ได้ในโลกจะทะลุจักรวาลหรืออะไรก็ได้ จะระดมกันช่วยกันทำนะครับ ดังนั้นตัวอย่างอาจารย์ก็จะใช้ Google Doc ตรงนี้จะกด Google Doc หนึ่งครั้งปึ๊บอ่ะกดแล้วนะครับ ก็จะมาละ พอกดเสร็จอาจารย์ก็จะเป็นหัวข้อจะตั้งมาเป็น innovation topic innovation topic นะครับ ก็เป็นหัวข้อ project innovation topic ชื่อหัวข้อไฟล์ มองเห็นไหมข้างบนนะ innovation topic แล้วก็อาจารย์ก็จะตั้งอันนี้สังเกตเห็นว่า Google Docs เนี่ยความหมายก็คือถ้าเราใช้ก็คือเหมือน Word ทั่วไปใช่ไหมเหมือน Microsoft Word ที่เราเคยใช้งานปกติ แต่ระดับนี้เป็นระดับแบบออนไลน์ ซึ่งทุกคนเนี่ยในห้องนี้สามารถจะ access เข้ามาระดมทำงานพร้อมกันได้ เช่นประโยชน์ก็คือกรณีแบบเราจะส่งงานอาจารย์พรุ่งนี้ แต่เพื่อนเราเนี่ยสิบคนในกลุ่มเนี่ยอยู่คนละจังหวัดหมดเลย เราจะทำงานเราใช้ Microsoft Word และเสียบปุ๊บแล้วต้องมาผ่านอีเมลแล้วค่อยมาต่อๆกันเสียเวลาถูกต้องไหมครับ ก็อันนี้ Google Docs อันนี้ก็คือสามารถทำแบบเรียลไทม์ได้ทำพร้อมกันสิบคนเข้ามาอยู่ในหน้าเดียวกัน และร่วมพิมพ์ด้วยกันได้เลยอัตโนมัติ แล้วก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แชทกันได้โอเคนะ วิธีการอันนี้สังเกตหน่อยว่าข้อเครื่องมือพวกนี้พวกเมนู menu bar หรือเมนูไฟล์พวกนี้คือเหมือนเดิมหมดเลยที่เราเคยใช้ทั่วไป ก็จะมีพวก print ใช่ไหม undo ก็คือย้อนกลับหรือว่า redo นะครับผมแล้วก็มีพวก plain format พวกนี้แล้วก็ zoom แล้วก็ style คือ text แล้วก็ตัวอักษรนะครับ ชนิดตัวอักษรขนาดความใหญ่แล้วก็พวกความหนาความเอียง พวกนี้ underline คือเส้นใต้บรรทัดใช่ปะเออเส้นใต้บรรทัด แล้วก็พวก text color ต่างๆ ที่เราจะใช้ text ก็คือตัวอักษรพวกนี้ แล้วก็มีพวก link insert link ยู อาร์ แอล แล้วก็พวกอะไรก็คือเป็นพวกจัดขอบหน้าต่างๆนั่นเอง อื่นๆก็จะมีพวกนี้เต็มไปหมด การรันเลข number พวกนี้เป็น bullet หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้นะก็มีให้เราใช้เรียกเรียกใช้งาน นั้นหัวข้อในวันนี้ที่อาจารย์ตั้งก็จะเป็น innovation topic innovation brainstorming นะครับ ใช้คำว่า brainstorming โอเคนะ innovation brainstorming อาจารย์ก็เพิ่มพลังหน่อยนะ ให้มันตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับปั๊บโอเคนะ innovation brainstorming หัวข้อคืออะไร หัวข้อที่จะให้ทำก็คือ ให้ นักศึกษานะครับ ใส่เรียกว่านะ เขียน หัวข้อ นวัตกรรม โอเคนะครับ เขียนหัวข้อนวัตกรรม ที่ ทำให้ ชีวิต และ สังคม อะไรนะ หัวข้อนวัตกรรมก็คืออะไรนี้เขียนกันหัวข้อนวัตกรรมที่หัวข้อนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตและสังคมของเรา น่าอยู่มากขึ้นทำอะไรก็ได้นะครับ โอเคไหมน่าอยู่มากขึ้น คิดออกไหมหัวข้องานเดี่ยวนะครับทำไงได้ ศักยภาพของไฟล์นี้คือเดี๋ยวจะแชร์ให้เราในกลุ่มนะครับ แล้วเราสามารถ access เข้ามาทำงานพร้อมกันได้ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการก็ อันดับแรกอาจารย์จะต้องไปเอาข้อมูลของ รหัสนักศึกษามาก่อน เพื่อจะใส่และจะให้คนใส่รวมกันได้เลยนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปเอารหัสนักศึกษาของเรามาครับ เพื่อจะแบ่งหัวข้อให้กันนะครับปึ๊บ อ้าวทำไมเป็นตารางล่ะ ทำไงดี อืมก็ใช้ Notepad คิดอะไรไม่ออกนะครับ เวลามันเกิดแบบ format หรือ syntax อะไรพวกนี้ก็เปิด Notepad เห็นไหมเพราะ Notepad จะเหมือนเป็น plain text เป็น plain text ก็คือเป็นโปรแกรมที่ไม่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราเพจไปเนี่ย มันก็จะเป็น text ธรรมดา บางครั้งเราไปเอาจากข้อมูลอันอื่น ซึ่งมันมันมี format ที่เป็นตารางเป็นอะไรมาให้เราเงี้ยเราเฮ้ยเราจะไปแปลงร่างที่ไหนนี่ก็มาแปลงร่างที่ Notepad แล้วกัน นะแล้วอาจารย์ก็จะเอามาแปะใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้อาจารย์ก็ลบทิ้งไปนะ เพราะว่าเราต้องการเอาแค่แบบ ข้อมูลนะนะ ลบไงนะปึ๊บ ลบดิ อืม ไม่ลบทำไงนะ เรา undo ก็ได้เนาะ undo ทิ้งไป จบง่ายป่ะ อ่า แล้วก็ใส่อีกรอบนึงจืดมาแล้วสวยงาม ตอนนี้ตัวใหญ่เกินไปนะ ลดลดสเกลก่อน ตัวหนาออกไปแล้วก็เอามาสิบเอ็ดก็ได้ สิบเอ็ดอันนี้ก็ลดพลังนิดนึง พลังเยอะไปหน่อย เหลือมาสิบสี่ สิบสี่เอาสิบแปดเหมือนเดิมก็ได้ ปึ๊บ หัวข้อเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้แชร์ให้เรานะ นั้นเรายัง access ไม่ได้ สิ่งที่อาจารย์จะให้เราเขียนก็คือ project project ก็คือ project จะทำอะไรนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือสโลแกน สโลแกนก็คือเป็นคำจำกัด คำจำกัดความนั่นเองที่จะบอกถึงผลิตภัณฑ์ของเราหรือ service ของเราให้คนอื่นรู้ว่ามันคืออะไร อันสุดท้ายอันนึงคือจะเลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายหรือว่า target ก็คือกลุ่มที่ใครจะใช้ของเรา เข้าใจปะใครใช้ของเรานั้นจะก็ เวลากรอกก็ให้เรากรอกแค่บรรทัดหนึ่งบรรทัดก็พอมั้งครับ อืม แต่ละอันก็บรรทัดเดียว โอเคนะ เว้นไว้สองจึก อันนี้อาจารย์ใส่ครบก่อน แล้วก็อาจารย์ก็จะเปิดให้เราเข้ามา access ในการร่วมกัน brainstorming ช่วยกันทำ แล้วเดี๋ยวเราจะมา discuss กันว่า work ไม่ work โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์ของ ไอ ที ให้ให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กรณีเราต้องการทำแบบหลายๆคนพร้อมกันในไฟล์เดียวกัน ปึ๊บ อาจารย์ก็ใส่ครบก่อน โปรเจกต์ก็คือชื่อโปรเจกต์ให้เราคิดได้เลยครับ เราอยากจะทำอะไรตามหัวข้อ เราเห็นแล้วนะนักศึกษาใช่ไหมเวลาอาจารย์แชร์เข้าไปใช่ไหมครับเราก็กรอกรหัสนักศึกษาของใครของมันอยู่แล้วนะครับ อย่าไปใช้รหัสนักศึกษาของคนอื่นกรอก กรอกให้ตรงรหัสของเราอ่ะ อ่าโอเคใกล้เสร็จละ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิธีการทำทำยังไงใช่ไหมแล้วก็ เห็นปุ่มแชร์ตรงนี้ไหมครับ เราก็กดแชร์ ปึ๊บหนึ่งครั้งเวลาสร้างไฟล์อะไรแล้วแต่เวลาแชร์เพื่อนจะกดแชร์เสร็จกรณีของเพื่อนเรามีหลักน้อยหลักหน่วยมีคนแล้วก็ พิมพ์ address ลงไปได้เลยอีเมล address ก็ได้ สมมติว่าอาจารย์พิมพ์ไปก่อนปึ๊บอ่ะพิมพ์ ปุ๊บมันก็จะ add ได้อัตโนมัติแล้วกด กดเช่นก็บอกว่า assignment หนึ่ง ให้ทำหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็ สามารถทำเงี้ยมันก็จะส่งอีเมลไปหาเพื่อนเราได้โอเคไหมส่งอีเมลไปหาเพื่อนเราได้ ให้ทำ อาจารย์ใส่นะกดปุ๊บมันก็จะ send อีเมล assignment หนึ่ง ไปในอีเมลของเพื่อนเรา กรณีแบบเราอยากจะให้ทำแบบหลายๆคนเราก็ต้อง add อีเมลให้ครบทุกอันถูกต้องไหมมันก็จะส่งไปหา หรือบางครั้งถ้าเราบอกเนี่ยแม่ก็บอกว่า share with ให้ user คนไหน ก็จะแชร์ไฟล์แก้นั้นเพื่อนคนเมื่อกี้สามารถจะ access เข้าไปได้ แต่ในที่นี้เนื่องจากปริมาณคนเยอะถ้าอาจารย์จะ access แบบ invite เพื่อนทีละคนเนี่ย ใช้เวลานานเหมือนกันใช่ไหมครับ อาจารย์ก็เลยใช้เป็น เห็นถ้า who has access ก็คือใครสามารถจะเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ให้เราไปที่ change ตรงนี้นะครับ change เสร็จอันดับแรกให้เราเปลี่ยนเป็นใช้ Anyone with a link ก็คือ on ก็คือ anyone with a link แปลว่าคนที่มีลิงก์ ยู อาร์ แอล เนี่ย สามารถจะ access เข้ามาได้โดยไม่ต้อง log in โดยไม่ต้อง sign in ต่างกับ public on the web ยังไง public on the web แปลว่าสามารถ search เจอใน Google เข้าใจไหมครับ Public เลยสาธารณะสามารถทุกคนสามารถ search เจอได้ถ้ามีอินเทอร์เน็ต ไม่ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าลิงก์ search ปุ๊บอาจจะเจอใน Google เจอใน Search Engine อะไรก็ไม่รู้มันจะเข้าถึงได้ แต่ในนี้ที่นี้ให้เราใช้เป็น anyone with the link ก็คือคนที่สามารถเข้าถึงได้จะต้องเป็นคนที่มี ยู อาร์ แอล ลิงก์นี้เท่านั้น พออาจารย์เรื่องนี้เสร็จปุ๊บสิ่งต่อมามันก็จะมีให้เลือก access ระดับไหน จะมีระดับที่เป็น can view can view แปลว่าอะไร can view ก็แปลว่าดูได้อย่างเดียว ดาวน์โหลดออกมาใช้ได้อย่างเดียว แต่แก้ไม่ได้ในไฟล์แก้ไม่ได้ ถ้าเป็น comment แปลว่าดูได้แล้วก็แค่ comment แต่แก้เนื้องานไม่ได้ แต่ถ้าอาจารย์เซตเป็น can edit แปลว่าคนคนนั้นที่มีใครก็ได้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงเนี่ย เป็นเจ้าของไฟล์ได้เลย สามารถ can edit คือแก้ไขทุกอย่างได้หมด เห็นไหมครับนั้นอาจารย์จะเซตให้เราเป็น can edit ทั้งหมด เพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องมาช่วยกันกรอกข้อมูล ก็เป็น can edit เสร็จจากนั้นกด save พอ save เสร็จสังเกตเห็นว่ามันก็จะมี link to share ใช่ไหมครับ link to share จะกด copy ก็ save ไว้ พออาจารย์กด save เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่มันก็มีแชร์ไปที่อื่นไปหมดเลยใช่ปะแต่เราจะก็ง่ายสุดก็กด copy แล้วก็ save ไว้ ซึ่งมันก็มีเว็บไซต์ที่จะทำให้เป็น short shortcut อะทำให้เป็น short ยู อาร์ แอล ก็มีอยู่ต้องปะเออซึ่งเราไป search เป็น bit dot l y หรือเป็นอะไรก็ได้ก็จะมีในที่นี้อาจารย์ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้ยากอะไรก็คือ ยู อาร์ แอล ตัวเดิมเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็กด นี่ก็ send ใช่ไหมไม่ต้อง send แล้วก็คือเสร็จเรียบร้อยเออเสร็จเรียบร้อย ก็คือเป็นแชร์เสร็จแล้วอาจารย์จะกด done ข้างล่างกดตรงไหนเนาะเลื่อนไม่ลง อ่ะ save ไปก่อนปึ๊บอ่ะพอ save เสร็จแล้วถ้าเราอยากอยากอยากไม่อยาก save ข้างในใช่ไหมครับเราก็มา save ข้างนอกก็ได้ ข้างนอกคืออะไร คือสังเกตถ้าเราออกมาวิวที่เป็นตรงไดตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากดเลือกตรงนี้ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย ไปที่แชร์เหมือนกันมาไปที่แชร์เหมือนกันก็จะขึ้นเหมือนกัน ก็คือไปที่ Advanced สังเกตก็จะเห็นไฟล์เดียวกันนะว่าที่เราเปลี่ยนเป็น anyone with the link แล้วเราเลือกเป็น can edit ก็คือ interface หน้าเดียวกันนะครับ จะทำข้างนอกหรือข้างในก็ได้นะ copy แล้วก็ done ไปอยู่แล้ว จารย์จะเอาลิงก์เมื่อกี้ ส่งให้เราใน Facebook ของกลุ่มนะครับ Facebook ของกลุ่มนะ ก็ตั้งชื่อเป็น section หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับสำหรับ หนึ่งห้าศูนย์สอง ที่จะใช้ใน Innovation Topic Innovation Topic ที่เราจะมาใช้ใน section นี้ จะกด Save แล้วก็กดโพสเลย โอเคไหมครับ พออาจารย์โพสเสร็จปุ๊บ ให้เรากดคลิกใน Facebook ของเรานะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า พอกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาหน้าที่เปิดให้ใช้งานไว้ ถูกต้องไหมครับ ก็คือหน้านี้ หน้านี้ดังนั้นทุกคนกดปุ๊บเข้ามาทำหน้านี้ได้เลยครับ ตอนนี้เลย นะ เข้ามายังอ่ะเห็นไหมพอสังเกตเข้ามาก็จะมี anonymous เข้ามาเต็มเลย เนื่องจากว่าอาจารย์เซตเป็น anyone with the link ซึ่งทุกคนที่มี ยู อาร์ แอล มีที่อยู่สามารถเข้ามา featuring กันในนี้ได้เลยโอเคไหมครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญเราจะต้องไม่แกล้งเพื่อนนะครับ เนื่องจากว่าพยายามทำเนื่องจากว่าพอมีคนหลายคนเข้ามาอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวกันเนี่ย จะเกิดความงงเกิดขึ้น หน้าที่ของเราตอนนี้ให้เราไปหารหัสนักศึกษาของตัวเองเท่านั้น อันไหนที่ไม่ใช่รหัสนักศึกษาเรานะครับ ไม่หานะ ไปหารหัสนักศึกษาตัวเอง แล้วก็พิมพ์โปรเจกต์ก็คือหัวข้อเป็นหัวข้อนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตและสังคม ของเราสินะอาจารย์เขียนเพิ่มไปหน่อย นะหัวข้อนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตและสังคมของเราน่าอยู่มากขึ้น โอเคนะครับ เราก็ รหัสนักศึกษานี้ก็พิมพ์ชื่อโปรเจกต์โปรเจกต์ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้สื่อหน่อยเป็นอะไรก็ได้ ทะลุจักรวาลเลยก็ได้ เข้าใจไหมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เป็นหัวข้ออะไรก็ได้ บุหรี่เพื่อสุขภาพก็ได้ สูบแล้วฟินเลย ฟินเลย แต่ว่าพลังปอดแข็งแรงนะครับ เป็นในเชิงดี เข้าใจไหม เป็นนวัตกรรมอะไรก็ได้ที่แบบ หรือเราชอบสุนัขชอบอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอามาใส่ในนี้ได้ เป็นเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ไม่ผิดถูก ที่เราคิดขึ้นมาเองแล้วเราเป็นเจ้าของผลงานโดยอัตโนมัติโอเคนะครับ ลองคิดดู จะเป็นบริการ เป็น service ใช่ไหมครับ หรือจะเป็นของ Product หรือจะเป็นอะไรก็ได้โอเคนะครับ เราลองคิดก็คือเป็นชื่อโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็สโลแกน สโลแกนที่นี้ให้เราคิดก็คือสโลแกนที่ พอพูดถึงปุ๊บคือ Product เราอะเข้าใจไหมครับ ผมไม่เล็กนะครับ อะไรเงี้ยนะ มีกลุ่มนะครับกลุ่มตอนเช้าผมไม่เล็กนะครับอะไรเงี้ยทำ Product อะไรไม่รู้นะ อะไรเงี้ย ตั้งสโลแกนอะไรก็ได้ แต่ต้องให้สื่อถึงหน่อยนะครับ ว่ามันคือคุณสมบัติของโปรเจกต์เราที่เราคิด แล้ว target target คืออะไร คือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าของเราเนี่ย ที่จะซื้อโปรเจกต์เนี่ยคือใคร เข้าใจไหมครับ ให้ระบุเพศ ระบุวัย หรือระบุกลุ่มบุคคล เช่นต้องมีโทรศัพท์มือถือ มีบ้าน หรือมีอะไรเงี้ย พยายามตั้งหัวข้อที่ไม่เป็นนามธรรมมากเกินไป เป็นหัวข้อที่ไม่กว้างเกินไป เป็นหัวข้อที่จับต้องได้ เข้าใจไหมครับ พอดูปุ๊บ เฮ้ย จับต้องได้ที่แบบไม่ได้กว้างเกินไป และให้คนอ่านต้องมานั่งคิดอีกว่าทำอะไร เข้าใจไหมครับ เช่นจะทำเว็บไซต์ ทำ mobile app ทำเกม รณรงค์นู่นนี่นั่น ทำโฮโลแกรม อะไรเนี้ยทำ augmented reality ทำ วี อาร์ ทำอะไรก็ได้ สร้างเกมอะไรก็ได้ แต่ต้องบอกเกมอะไร เข้าใจไหมครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะ เราทำได้เลยตอนนี้อาจารย์ให้เวลามันห้านาที เริ่มได้เลยครับ ห้าทีคิดได้เลยนะ ไม่ผิดไม่ถูก ทะลุจักรวาลได้หมด กระเป๋าโดเรมอน บุญแปลภาษาอะไรก็ได้ที่เราไปดูกันอะสร้างแกนดั้มหนึ่งตัวมาช่วยโลกมนุษย์หน่อยอะไรก็ว่าไป ได้หมดนะครับ โปรเจกต์อะไรก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันคิด แล้วก็เราจะมาช่วยกันทำโอเคนะครับ อ่ะ เริ่มได้เลย เวลาห้านาที อยู่ในรหัสนักศึกษาตัวเองนะครับ อย่าเพิ่งไปแกล้งเพื่อนนะ อืม ไฟล์นี้ก็จะเก็บไว้นะ เพราะใช้ในการทำครั้งต่อไป อ่านี้อันแรกก่อน อ่ะ เริ่มได้เลย